เรียนเมื่อ10 ปีก่อน โรงเรียนแห่งนี้ก็ถูกปิดลงไป และไม่มีใครกล้าเข้าไปในโรงเรียนแห่งนี้อีกเลย ตำนานเล่าขานกันว่า ภายในโรงเรียนร้างแห่งนี้ ยังคงมีวิญญาณของเด็กผู้หญิงที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ฆาตกรรมที่กำลังวนเวียนภายในโรงเรียนร้างแห่งนี้ คืนหนึ่ง มีเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่อยากเข้าไปสำรวจภายในโรงเรียนร้างแห่งนี้ เมื่อทุกคนมาถึงภายในโรงเรียนร้าง ต่างคนต่างเดินสำรวจภายในห้องเรียนแต่ละห้อง เมื่อเดินไปถึงหน้าห้องเรียนห้องหนึ่งที่มีเด็กผู้หญิงเสียชีวิตจากเหตุการณ์ฆาตกรรมภายในห้องนี้ จึงได้เปิดประตูและเดินสำรวจรอบๆภายในห้องเรียน หลังจากที่ทุกคนได้เดินสำรวจแล้ว ได้เจอกระจกบานหนึ่งที่แตกร้าวตั้งอยู่บนโต๊ะนักเรียน ทุกคนต่างก็มามุงดู สักพักก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้ขึ้นมา พร้อมได้พูดคำว่า ช่วยด้วย ช่วยหนูด้วย ทุกคนต่างตกใจกลัว
เฮ้ย
ทำอะไรไม่ถูก
นั่นเสียงอะไร
เพราะไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากที่ไหน ทันใดนั้น เด็กผู้หญิงที่ร้องไห้จึงได้ปรากฏร่างให้ทุกคนได้เห็น ร่างของเด็กผู้หญิงที่ใส่ชุดนักเรียนเต็มไปด้วยคราบเลือด เมื่อกลุ่มเด็กนักเรียนได้พบเห็นกลับวิ่งหนีกันคนละทิศคนละทาง เพื่อจะวิ่งออกจากห้องเรียนหลอนห้องนี้ ตั้งแต่นั้นจนมาโรงเรียนร้างแห่งนี้ จึงได้เป็นเรื่องเล่าขานความหลอน จนไม่มีใครกล้ากลับเข้าไปอีกเลย